สวัสดีครับก้องปิยะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY SOCIETY กับ
สวัสดีครับ <laughs> แมทธิวครับผม วันนี้เราก็กลับมาเหมือนเดิมครับ WHY SOCIETY ของเรานะครับ2 ทุ่มครึ่งสดๆกันแน่นอนครับ และวันนี้เราไม่ต้องเสียเวลากันเลยครับ แนะนำรายการของเราเรามาแนะนำแขกรับเชิญของเรานะครับ 6 ท่านนะครับ นี่คือ 6 finalist ของ AF ในปีนี้นะครับ แน่นอน อันดับหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ 6 คนที่ได้เป็นอันดับ1-6 นะฮะ ของ AF Academy Fantasia Season 10 ฮะ
สุดยอด
คนแรกเลยถังเบียร์
เย้นี่ครับน้องเทมของเราครับน้องนันของเรานะครับ
น้องเท ม น้องนัน น้องเต้ย น้องบีม และน้องเบลนะคะวันเราจะอยู่วันนี้ทั้งรายการเราจะมี
น้องเบล
12 คนเลย
ครับผม
นะคะ เรียกว่าเต็มอิ่มกับทั้ง 12 คนที่เพิ่งออกจากบ้านมาวันที่ 14ที่ผ่านมา
ครับผมเราต้องแบ่งกันเป็น 2 ชุดนะครับ เดี๋ยวจะเยอะเกินไปนะครับ
อ่ะ
เราก็สลับกันไปนะครับมาถึงคนแรกนะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งของเรานะครับ
อ่ะ
The Finalist Number One ของ
ทั้ง
ฮะ
ปีนี้นะฮะซีซั่นที่ 10 รู้สึกเป็นยังไงครับ ชีวิตเปลี่ยนมากมายไหมหลังจากที่ได้ครองแชมป์ไปแล้ว
ผมคิดว่าตัวผมเองอะครับไม่เปลี่ยนครับแต่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนครับเพราะว่า
อืม อ่า
โดยปกติแล้วผมก็ เป็นเด็กคนหนึ่งธรรมดาครับที่มีพ่อแม่และก็ญาติญาติและก็เพื่อนที่มหาลัยแต่ตอนนี้ผมมีครอบครัวผมใหญ่ขึ้นก็มีพ่อแม่และพี่ๆแฟนคลับครับผม
อืม อืมอืม เออทั้งเบียร์ผอมลงเนาะ
ครับ
ลงไปกี่โลครับ
เกือบเกือบ6 โลครับ
โอ้เก่งมากเลยนะเนี่ยดูแลตัวเองดีมากเลย
โอ้
ฮะ
ทั้งเบียร์เนี่ยนะเขาบอกเขาเป็นนักร้องที่ครบเครื่อง
ครบเครื่องร้องเต้น
เพราะว่าร้องก็ได้เต้นก็เลิศเรียกว่าโชว์เขา
อืม
perfect ทุกๆ week ที่ผ่านมาเลยแล้วพี่ถามมาตอนที่อยู่สุดท้ายสองคนกับน้องเทมเนี่ย จะประกาศชื่อว่าใครคือแชมป์เนี่ยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างคิดว่าตัวเองจะได้ไหม
จริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับที่ถังเบียร์มารายการนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็
เออ
เคยพลาดมาตลอดครับแล้วพอประกาศชื่อว่าตัวเองได้เป็น
เออ
The Winner ก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่า
อืม
เป็นความฝัน ที่ถังเบียร์ก็ฝันเอาไว้แต่ว่าไม่เคยหวังว่าจะได้
อืม
เพราะว่าถังเบียร์คิดว่า เราแบบ ทำได้แค่นี้มันยังไม่พอที่จะเป็น The Winner หรอกครับ
อืม
แล้วก็ไม่เคยแบบชมตัวเองว่า เอ้ย เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องเป็น The Winner แต่ว่าหวังไว้เสมอว่าตัวเองจะเป็น12คนสุดท้ายครับ
เออ
โอ
แค่นั้นพอ้โอ้คือเอาแค่นั้นพอคือคุณ
ฮะ
โอ้แต่ไม่เก่งจริงไม่ได้หรอกนะแชมป์เนี่ยนะวันนั้นมีญาติพี่น้องพ่อแม่ไปเชียร์กันครบเลยไหม
บอกว่ากะแค่นั้นไง อ่า
ครับผมมีคุณ
นะ
อืม
พ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆแฟนคลับครับผม
ไปกันหมดเลย
แน่นอนวันนี้เราก็ลืมพูดถึงเลยนี่แฟนคลับมากันเต็มห้องส่งของเราในวัน
ใช่
เออ
นี้นะครับ นี่สวัสดีทักทายกันบ้าง
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่แหละฮะกล้องพร้อมตลอดเวลา
เขาบอกว่าเขาบอกถังเบียร์นี่นะจะอายมากเลยนะ
ฮะ
ถ้าถูกแซวว่าเป็นคู่จิ้นใช่ไหมเออเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะอายมากเลยจริงป่ะฮะ
จริงครับ
เออคุณถูกแซวว่าเป็นคู่จิ้นกับใครบ้าง
ก็มี
มีถัง
มีถัง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ถังเบียร์กับถัง
ครับผม
ถังเบียร์กับถัง
แล้วจริงๆทำไมคุณถึงอายขนาดเวลาแซวคุณถึงอาย
มันอายทุกคนอยู่แล้วครับที่โดนแซวผมถึงแซวกับพี่เต้ยผมก็อายครับแซวกับพี่เต้ยก็อาย
มีใครบ้างที่คุณแซวมีสองคนเหรอ
มีพี่ถังกับผมครับแล้วก็ผมกับพี่เทมครับ
เทมนี้เหรอเทมนี้นะ
อ๋อเลยเหรออ๋อ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ก่อนพี่อยากรู้แล้วถังเบียร์กับถังเนี่ยจริงๆมีอะไรกันในกอไผ่หรือเปล่า
ครับ ไม่มีครับ confirm ฮะเป็นพี่น้องกันครับผม
confirm ไม่มีเป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรมากกว่านั้น
ไม่มีครับ
ไม่มีแน่นอน
แล้วทำไมกับเทมอะสนิทสนมกันยังไงเขาถึงได้แซวว่าเป็นคู่จิ้นกัน
อ๋อผม เป็นน้องน้องน้อยในบ้านครับอายุไม่น้อยครับแต่สมองน้อย
ฮะ <laughs> ขี้เล่น
ฮะขี้เล่นครับเลยพี่เทมเขาเป็นพี่ที่โตที่สุดของบรรดาผู้ชายแล้ว
อืม
เขา ตลกไงครับแล้วผมชอบแกล้งเขาแต่ว่าเขาอะคอยดูแลน้องเสมอ
อืมฮะ อ่าคอยสอนคอยอะไรแนะนำน้อง
อ๋อ คนก็เลยไปแซวว่าเป็นจิ้นกัน
ครับผม
ครับ
นะอ่ะพอพูดถึงเทมไหนอยากรู้หน่อยเท
ครับผม
มเนี่ยก็ถูกยกย่องให้เป็นผู้ชายที่เซ็กซี่สุดในบ้าน
อ๋อขอบคุณครับ
ถูกไหมซีซั่นนี้บอกว่า
เอ้มันต้องอย่างงี้
ขอบคุณ
คนนี้
มันต้อง
ครับ
นี่เซ็กซี่ที่สุดในบ้านเลย
อย่างงี้ ครับ
รู้สึกไงบ้างกับคนที่เขาชมอย่างนี้
โอ้ชอบมากครับชอบมาก
<laughs> ไม่ชอบละมั้งพี่แหม
แล้ว คิดว่าตัวเองเซ็กซี่ไหมเทม
เพราะว่าผมก็ มีความ แบบนั้นครับในตัว
เอ้เขาแน่นอนเขาเซ็กซี่แบบแมนๆนะพี่เขาเรียกเสียงเขาก็หล่อด้วยแต่ว่ามี
หล่อไหม
week หนึ่งที่เล่นบทละครเวที
เอา
อ๋อ
เล่นเป็นแบบว่าไม่แมนนะครับแต่ว่าคุณตีบทแตกจนทุกคนอึ้งว่าเฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยของจริงหรือว่าแบบว่าคุณแสดงเก่งมากยังไงวัน week นั้น
ครับ อ๋อ ผมชอบแสดงมากครับ
ชอบแสดง
แต่ไม่เคยแสดงบทแบบนั้นเลยครับ
ก็ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
โหยากไหมยากไหมยากไหม
ผมว่า ก็โอเคนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยว่าเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ก็ดูธรรมชาติอยู่นะ
ก็ คือ ผมก็ชอบลอง
ชอบลองเหรอครับ
มันไม่ใช่
พี่ก้องพี่ก้อง
ชอบลองหลายหลายหลาย character ครับ
คุณเทมแล้วทำไมคุณเทมถึงจะไปจำ acting จากไหนมาหรือว่าคุณคิดเอง create เอง
ผมว่าการที่กลับมาเมืองไทยอะเห็น character แบบนี้บ่อยไม่ทราบทำไมเพราะว่าตอนนี้
เยอะใช่ไหมเยอะเยอะใช่ไหม
เยอะจัดเยอะจัด
เยอะนั่งข้างหน้าคุณก็มีคนหนึ่งนะใช่ไหมฮะ
<laughs> แล้วครูสอน acting นี่เขาได้แนะนำว่ายังไงฮะ
ก็จริงๆแล้ว ครู acting อาจจะให้ผมเล่นเป็นเนิร์ดอย่างเดียวแต่ตอนแรกที่ได้บทเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะแสดงอะไรออกมาให้มันชัดเจน
อือหือ
เล่นไปเล่นมา แบบนี้ออกมา
มันออกเองมันออกเองอ้าวยังไง
<laughs> มันออกเอง แล้วก็ครูก็ชอบก็เลย
แต่จริงๆคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบผู้หญิง
ผู้ชาย
ชอบผู้หญิงครับ
ชัวร์
ชัวร์ครับ
ไม่มีเบี่ยงเบน
ไม่มีครับ
ชัวร์การันตี
<laughs> พอแล้วพี่
ชัวร์การันตีเลยมาถึงน้องเต้ยบ้างอันดับ3น้องเต้ยนี่นะคะก็ถือว่าเป็นตัวแบบตัวแม่พ่นไฟประจำซีซั่นนี้เลย
พอไปแล้ว
นะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะฮะพอไม่ได้เป็นแชมป์เนี่ยมีเสียใจบ้างไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เสียใจเลย
ค่ะ
happy ที่ได้1 ใน 6ก็โอเคแล้ว
1 ใน 12เนี่ยค่ะโอเคแล้ว
พอแล้ว
ใช่
เออคือรู้สึกว่าโอเคเราตรงนี้ก็ happy แล้วนะแต่ที่ที่สามก็เก่งแล้วคุณ
ใช่ค่ะแบบ
ใช่ไหมคะ
เหมือนแบบมันเกินคาดที่หนูคาดไว้อะค่ะคือแบบแค่12ก็คือดีใจแล้วแล้วแบบได้ที่สามอีกคือแบบ ดีใจมาก
อืม
ดีเลยครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่หลังจากที่เต้ยออกมาจากบ้านแล้วก็เขียนโพสต์ใน IG ตัวเองของตัวเองว่าไปอ่านพันทิปไปอ่านคอมเมนต์เก่าๆมานะครับไม่โทษใครไม่โกรธใครนอกจากตัวเอง แย่นะอะไรอย่างนี้มายังไงฮะข้อความนี้
ก็คือมันมีช่วงไม่ช่วงหนึ่งอะค่ะหลายหลายวีคจริงๆหนูไม่รู้ตัวตั้งแต่แรกด้วยซ้ำที่หนูเข้าบ้านมาค่ะ ก็ หนูอาจจะไม่ได้คือหนูไม่ได้ระวังตัวแล้วก็ไม่ได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรเดีย เหมือน
สบายสบาย
สบายเกินไปอะค่ะมัน
เออ
คิดจะทำอะไรก็ทำจะพูดอะไรก็พูดแล้วแบบ
อืม
ไม่ได้คิดว่าแบบว่า ใครจะได้ยินหรือว่าจะไปโดนใครเขาหรือเปล่าจะไปพาดพิงใครเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูลืมคิดตรงนั้นไปอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยหมดหมดเลยหมดแม็กเลยหมดทุกอย่าง
อืม
อืม
แล้วหนูก็โดนทำโทษด้วยในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วมันก็เกิดหลายอย่างมากในบ้านคือแบบว่า
อืม
โดนทำโทษโดนคนนู้นคนนี้ก็ว่าแต่ตอนนั้นนะคะพอตอนโดนทำโทษอะรู้แล้วว่ากระแสข้างนอกมันแรงมาก
อืม
ว่าแบบ หนูเอาแล้วไงหนูแบบพูดพาดพิงบุคคลที่สาม
อืม
พูดไปถึงสถาบันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบก็โดนเนี่ยค่ะ แล้วแบบบางทีหนูไม่รู้ตัวด้วยตอนนั้นแบบ พูดตอนไหนเรื่องแบบบางเรื่องหนูแบบ
อืม คือเราไม่รู้หรอกว่าเราพูดไปแล้วมันไปถูกคนที่สามใช่ไหม
อืม
หรือคือไอ้บุคคลที่สามเนี่ยพอรู้อะแต่แบบสถาบันอะไรเงี้ยหนูแบบไม่รู้ตัวแบบตายแล้วพูดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบใจเราไม่ได้คิดว่าแบบ
เออ เออ ไม่รู้ อืม
จะไปโดนตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเมาอ่ะ
อืม
โอ้ยไม่น่า
อืม
บางทีคนเขา
เมาอย่างเงี้ย
ต้องระวังนะ
ได้ยิน บางทีคนเขาได้ยินไปเขาอาจจะไม่รู้เรื่องทั้งหมดอาจจะเข้าใจกันผิดได้เรื่องแบบ
ใช่ค่ะ
มี
นี้
คนนี้เหมือนกัน
อืม
น้องบีม
น้องบีม
อันดับสี่ใช่ไหมฮะเขาบอกเป็นคู่กันกับน้องเบล
ใช่ครับ
อ้าว
เออ ชอบมีไปโกหกกันบ้างล่ะโกหกเรื่องข้าวกันบ้างล่ะใช่ไหมบอกน้องเบลเป็นหมูบ้างแหละ
อ๋อ ครับ
ทำไมชอบไปแซวเขาถามจริงๆคุณชอบเบลเปล่า
เออ
อ๋อจริงๆแล้วด้วยเราสองคนนะครับคือได้มีโอกาสร่วมงานกันครับคือมีวีคหนึ่งเป็นแบบเราได้ร้องเพลงคู่ด้วยกันครับ
อืม ครับ
และทีนี้เหมือนว่าเราสองคนเหมือนว่าก็สนิทกันมากขึ้นนะครับ จึงทำให้อาจจะดูว่า
อืม
อาจจะเห็นว่าเราเป็นแบบเป็นอะไรกันหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ครับเพราะว่า เราสองคนเหมือนว่าบีมก็ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งใช่ไหมครับแล้วก็แบบด้วย
อืม
skill การร้องเพลงเนี่ยแล้วเหมือนเราได้จับคู่ด้วยกันด้วยครับ
อืม
เบลก็เหมือนว่ายิ่งมาสอนแล้วก็ทำให้บีมแบบเหมือนดูว่าเราสองคนนะครับสนิทกันมากแล้วก็จริงๆแล้วก็เหมือนว่าเราได้ทำงานร่วมกันแล้วก็เหมือนว่า
อืม อืม
มีสิ่งที่ดีด้วยกันมากกว่าครับ
อืมแล้วจริงชอบเขาไหม
อืม
ก็เหมือนว่า
เหมือนว่า
ชอบเป็นเพื่อนมากกว่าครับ
ชอบเป็นเพื่อนอ๋อก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
นี่ เป็นเพื่อนที่ดีแต่เพื่อนที่ดีจนนี่แหละครับแฟนคลับเขาได้ทำนี่ขึ้นมา
เป็นเพื่อน
OPV เป็นมิวสิกวิดีโอขึ้นมาใช่ไหมที่เป็นแบบว่า
อ๋อ
เออ
ไฮไลท์ของสองคนนี้ยำขึ้นมากุ๊กกิ๊กกันตลอดเป็นไงได้ดูไหม
เออ เป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านคู่บีบี
ไม่เคยดู
บีบี
ครับ
อ่า
นี่นะฮะ
นี่โอ
อ๋ออันเนี้ยครับเป็น้ช็อตที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับ
เออ
เป็นซอง blocking อะครับที่แบบ
เฮ้ยเฮ้ยมันสนิทมากนะ
อันนี้จริงๆครับจะเป็นเห็นว่าจะเป็นโซฟาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ตอน blocking เพลง
ฮะ
โหย
เห็นไหมเขาก็ดีกันนะเออ
เฮ้ย
เขาแกล้ง
จะเป็นแบบแซวแล้วก็แกล้งกันมากกว่าครับ
แซวกันไป
ใช่
นะครับ
ปกติจะตบตีกันตลอดมีช็อตอย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาละ
นี่ไงนี่ไง
เอาแต่ช็อตดีๆมารวมใช่ไหม
นี่ไง กินข้าวอยู่ อันนี้ตอนที่ประกาศผลใช่ไหม
เฮ้ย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 
อ๋ออันนี้คือ
เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยกัน
ทุกคนปกติอันนี้จะยืนจับ
เออ
อันนี้เขาจับมือ
มือกันจับมือแต่อันนี้คือแบบมันไม่มีมือครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้อง
ก็ถือไมค์
คือก็ต้องเกี่ยวก้อยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ครับใช่ครับ
จับที่ทุกคนไอ้จับเป้าถังเบียร์จับเปล่า
จับ
จับ
เทมจับเปล่า
จับจับ
ใช่ครับ
เกี่ยวก้อยอย่างนี้ทุกคนป่ะ
ไม่ครับจับเลยครับ
ไม่จับจับแบบกำ
อันนั้นไม่มีเกี่ยวก้อยอ่ะ
ก็
ถือไม้
อ๋อมันไม่มีมันถือไม้อยู่ครับมันถือไม้
อ๋อมันจะมีมือถือไม้อยู่ข้างหนึ่งครับ
อ๋อถือไม้อยู่
อยู่ ใช่ครับ
เออ
เออก็แปลกดีมาถึงน้องเบลบ้างครับเป็นไงบ้างชอบคุณบีมไหมชอบน้องบีมไหมสนิทกันไหม
อ่ะ ฮะ
ก็สนิทแบบเพื่อนค่ะเพราะว่าแบบทำงานด้วยกันเงี้ยส่วนเบลอย่างเงี้ยเบลจะชอบแบบว่า
เออ
ตบตีบีมมากกว่าเพราะว่าคือเวลาทำงานเนี่ยบีมเขาจะชอบแบบว่าด้วยภาษาแบบที่เป็นหมอมั้งคะเขาจะแบบว่า จะต้องอย่างนี้นะแบบ
อืม
หลักการ ตลอดเวลาแล้วเบลจะแบบว่าโอ๊ยทำไมต้องแบบนี้ด้วยเนี่ยแบบเห็นแล้วแบบโอ๊ยมันหงุดหงิดอะเลิกอย่างนี้แบบเฮ้ยบีมพอไม่เอาแบบเนี้ยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ชอบเถียงกันในบ้านตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ถามหน่อย น้องก็ชอบเรียกบอกว่าบีมันนี่เลยมามอบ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 อะไรทุก
อ๋อ
มอบอะไร
คนงงตัวเองงงไหมลูกงงไหม มามอบอะไรคะ ปากพูดได้นะคะ มอบอะไรฮะ
บีมมามอบ
คือหมายถึงว่าบีมทำผิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออ
ค่ะ
มามอบเหมือนแบบก้มหัวให้ตบหน่อยอะไรอย่าง
อ๋
อ๋
นี้
อ
อ
เรานึกว่ามามอบหัวใจ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช
เออ
ไม่ใช่ครับ
่
แล้วทำไมคุณชอบดุบีมก็จังเลย
บีมมันน่าหมั่นไส้มันชอบมาแหย่เบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบมาแย่นี่นะครับเขาสาวเซ็กซี่ประจำบ้านนะเวลาจะมีเต้นเมื่อไหร่นี่นะเขาเต้นเต็มที่เลยมีแต่คนชอบกรี๊ดกราร์ดกันนะชอบไหม
อ๋อเขาน่ารักนะเพื่อน เออ
ชอบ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 
เอามาแน่นอนสิผมก็เป็นแฟนคลับอยู่
อะไรพี่เทมตลอดเลย
ใช่
เขาบอ
อ่ะ
ผมว่าติดตามผลงานอยู่
กว่าทุกคน เขาบอกทุกคนเนี่ยชอบแกล้งเบลจริงหรือเปล่าจริงไหมเทมถังเบียร์จริงไหมเต้ยนานจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงค่ะ
ชอบแกล้งเพราะอะไรถึงชอบแกล้งเขา
ใช่
เขารุ่นใหญ่ครับใครแบบเดินมาทุกคนก็ต้องหลบอ่ะ
เจ๊ใหญ่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ใจใหญ่
ไม่แต่เวลาแกล้งอะเขาน่ารักเวลาเขา react มันน่ารัก
ใช่ reaction ของเรา
ใช่เขาน่ารักครับแล้วก็ทุก
แล้ว
ทุกคนก็แกล้งฉันตลอดเลยเนี่ย
คนชอบแซวเรื่องขา
อ๋อทุกคนชอบแซว
และคิดว่าโชว์เต้นไม่น่าจะยากสำหรับเราใช่ไหมแต่ว่าโชว์ไหนที่เราคิดว่ายากสุด
ก็ ก็เต้นนั่นแหละค่ะที่ยากที่สุดคือแบบมันต้องทำเวลาเต้นใช่ไหมคะมันจะต้องร้องไปด้วยเต้นไปด้วยแล้วก็
เต้นนี่เหรอ
acting ไปด้วยคือแบบมันจะรวนทั้งหมดในหัวเลยเวลาแบบต้องบรรจงคิดแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างจะยากสำหรับเบล
ทำทุกอย่างพร้อมกัน ดี
อีกคนหนึ่งโอ้โห หน้าก็สวยนะแต่พอเล่นวิ่งนี่เล่นเป็นโกโบริคนกรี๊ดกราร์ดกันใหญ่เลยน้องนันใช่ไหม
ฮะ อ่า นี่ฮะ
ตอนนั้นที่เล่นเอวิ่งเล่นเป็นโกโบริใช่ไหมน้องนัน
ใช่ค่ะ
โอ้หล่อเลยนะตอนนั้นวิ่งนะ
ต้องอย่างนี้
แต่ว่า week นั้นแบบเล่นยากมากค่ะเพราะว่านั้นเล่นเป็นผู้หญิงมาเกือบทุก week แล้วมันก็สับสนในตัวเองสักพักหนึ่งค่ะ
พอวิ่งนั้นเล่นเป็นผู้ชายเลยงงใช่ไหม
งงเลยค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถามหน่อยโชว์ไหนยากที่สุดที่ผ่านมา
โชว์ที่ยากที่สุดคงเป็น week dance ค่ะที่เป็นแบบเพลง I Say a Little Prayer for You อะไรเงี้ย
ไม่ถนัด dance
คือมันเต้นด้วยแล้วมันก็ต้องแบบให้พร้อมเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่สามารถจะแบบมั่วคนเดียวได้เพราะท่าเราเหมือนกันแล้วมันก็ค่อนข้างใช่ถ้าใครผิดคือรู้ว่าคนนั้นผิดเลยนะคะแล้วด้วยความที่เราต้องใส่ส้นสูงซึ่งนั่นแบบ
จะรู้เลย
ยากมากแต่ว่าก็ต้องทำอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พอด้วยความที่มันยากพอเราขยันซ้อมผลงานก็ออกมาดีค่ะก็พอใจ
ซ้อมหนักขนาดไหนครับซ้อมหนักขนาดไหน
โอ้ย
วันหนึ่ง
ไม่รู้ว่าดึกกี่โมงแต่ซ้อมอะค่ะคือมันแบบมันทนไม่ได้ถ้ามันออกมาไม่ดีค่ะ
คือซ้อมถึงตีสองตีสาม
ล้างจานก็ซ้อม
ใช่
แต่โทษนะเขาก็ถูกจับเป็นคู่จิ้นเหมือนกัน
นี่
นี่
มีจับกันหมดเลยยกเว้นเต้ยไม่มีเนาะ
นี่
เต้ยเป็นแอลอ่ะ
อ้าว
L L
เต้ย
นันจะเป็นคู่จิ้นกับหงโยก
นี่
ใช่ไหม
ค่ะ
และจริงๆกับหงโยกเนี่ย จริงๆมีอะไรกันเห็นไหมเป็นแบบว่ามีชอบทะเลาะกัน
มีอะไรเนี่ย
ทะเลาะกันอะไรแบบมีการขอคืนตรงคืนดีกัน
ที่
ประโยคพี่ก้องสั้นมากหนูก็ตกใจ
คือมีอะไรในใจกันหรือเปล่า
อ๋อ
เห็นแบบตอนอยู่ในบ้านเนี่ยแบบเวลามีอะไรกันแบบว่ามีแบบอะไรทะเลาะกันอย่างนี้ก็ไปขอคืนดีง้องอนกันอย่างนี้
อ่า
ก็มีบ้างเนาะเราก็เป็นห่วงน้องสนิทกับน้องเป็นพิเศษก็เลยรู้สึกว่า จริงๆก็ชมเขาในใจแหละแต่เวลาอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็แบบก็ต้องว่าก็ต้องแบบเหมือนแบบกัดกัดกันไปก่อนอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเราจะไปชมเขาตรงๆมันก็คงไม่ใช่ไงค่ะเป็นการกระตุ้นกันแล้วมันก็เลยอาจจะมีบางทีแบบ
กระตุ้น
งอนๆกันแล้วก็มี moment ที่เราแบบต้องคุยกันอะไรเงี้ยใช่ค่ะก็อาจจะเหมือนหน่อยค่ะ
ต้องง้อ แล้ว ทำไมถึงชื่นชมว่าเป็นพิเศษล่ะ
เขาเป็นคนมีความพยายามแล้วก็ตั้งใจสูงจากวันแรกที่เขาเข้ามาคือแบบนั้นรู้สึกว่าแบบว่า ผู้หญิงคนนี้แบบไม่หยุดอ่ะเขาจะเดินตลกแค่ไหนเขาก็ยังพยายามเดินนะคะความตลกที่เขาพยายามเดินมันคือความตั้งใจของเขาซึ่งแบบถ้าในเทียบในบรรดาผู้หญิงนั้นว่าแบบหงหยกมีมากที่สุดในความ
นี
นี่โอเคขอบ
พยายาม
่
คุณมากทุกคนครับ
แต่ตอนนี้คุณกับหงหยกเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆเป็นเพื่อนนะฮะตอน
ก็เป็นเพื่อนตอนนี้ค่ะ
เพื่อนกันจริงๆแล้วนี่นะครับนี่คือ
นี้
top 6 นะครับของ AF ปี 10 นี่นะครับก็มีนี่นะครับทั้งหมดเลยน้องนานน้องเทมนี่ครับทั้งเบียร์เต้ยนะครับบีมแล้วก็น้องเบลนั่นเองเลยก็ช่วงนี้เราคงต้องพักกันสักครู่
ช่วงหน้าค่ะ7 ถึง 12 คนรออยู่เหมือนกันและสุดท้ายจะอยู่ครบหมดเลย12 คน
เราก็จะมารวมกันทีเดียวครับช่วงนี้พักสักครู่ครับเจอกันเบรกหน้าแน่นอน